สวัสดีค่ะ
โอเค
อ้าวบังไม่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นทั้งช่องเพจของเพชรยนต์เองและเพชรยนต์ยุสคานะคะ
ครับผม ครับผม
วันนี้นะคะพบกับนุ่นนะคะ
ครับพบกับผมนะครับมะนะครับ
โอเควันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็
ครับผม
จะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูเป็นรถคันนี้เนาะ
ใช่ครับ
คันนี้รุ่นอะไรเอ่ยบางมะ
เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์7ที่นั่งนะครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.8 นะครับตัวนี้จะเป็นตัวขับ2นะครับเป็นตัว TRD-SPORTIVO ปี 2017 นะครับ
สำหรับราคาขายตั้งอยู่ที่เท่าไหร่คะตอนนี้
ก็เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับบอกราคาป้ายแดงคันนี้นะครับบอกได้เลยว่า ราคาป้ายแดงของเขาเนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ 1,690,000 บาทนะครับ
โอ้โห
แต่ตอนนี้นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ เปิดเสนอขายเพียง 1,100,000 บาทน้องนุ่นก็ประหยัดกับมือหนึ่ง500,000 กว่าบาทเนาะ
ใช่แล้วค่ะคุณลูกค้าสำหรับใครนะคะ
นะครับ
ที่กำลังมองหา Toyota Fortuner คันนี้อยู่นะคะนุ่นแนะนำเลยนะคะ
นะครับ
คิดจะเลือกรถยนต์มือสองนุ่นอยากให้นึกถึงเพชรยนต์นะคะด้วยกับคุณภาพมาตรฐานต่างๆนะคะ
ครับผม
ด้วยกับบริษัทเรารับประกันเป็นอย่างมากนะคะในส่วนของตรงนี้และที่สำคัญลูกค้านะคะ
ใช่ครับผม ครับ
ได้ประหยัดเงินนะคะ ไปถึง 500,000 บาทกันเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแมสหน่อยนะครับ
ได้จะได้คุยกันแบบสะดวกสะดวกเนาะแต่ว่าก็คือเราจะมีการเว้นระยะห่างนะคะเพื่
ลูกค้า ใช่ครับครับ รักษาระยะห่างนะครับครับผม
อป้องกันโรคในปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันนี้ด้วยเนาะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะพาเดินดูรอบๆตัวรถนะคะ แล้วก็ออปชันภายในตัวรถกัน
ก็ ครับก็เจ้ารถตัว Fortuner 2.8 TRD-SPORTIVO ปี 2017 คันนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,690,000 บาทนะครับบริษัทเพชรยนต์ของเราขาย 1,100,000 นะครับและอย่างไมล์ของเขาวิ่งเพียง 100,000 ต้นๆน้องนุ่น
โอ้โห
นี่นะครับ
บอกเลยว่าเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคันนี้เพียงแค่การใช้งานไปแค่แสนโลเท่านั้นเองนะคุณลูกค้า
ใช่ครับ ใช่ครับได้เป็นสีดำนานๆเข้ามาทีเนาะ
ใช่ สีดำไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้โฉมนี้และสีนี้อยู่อยากให้
ใช่ครับ ใช่
walk in เข้ามาดูรถตัวจริงหรือว่าสามารถเข้ามา
ครับ
test drive กันได้ที่บริษัทเพชรยนต์
ใช่ครับ ใช่และคันนี้ก็พิเศษอย่างก็เป็นตัว TRD นะครับมีชุดแต่งออปชั่นฟังก์ชันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้ามาดูนะครับอ่ะ
ใช่ มาค่ะคันนี้ได้เป็นโฉมปัจจุบันหรือยังเอ่ย
คันนี้ก็จะเป็นตัว All New Fortuner นะครับก็จะเริ่มโฉมนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ปี
โอ้โห
2016 นะครับยัน 2019 นะครับก็พอ 19 ล่าสุดก็จะเป็นตัว Legender ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ
โอ้โหถือว่ายังเป็นรุ่น
ใช่ครับ
All New นะคะเป็นรุ่นยังปัจจุบันอยู่เนาะคันนี้และที่สำคัญโฉมเขานะคะมีการออกแบบให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะคันนี้เนาะ
ใช่ All New ครับ ใช่ครับ ไฟ ครับผม ใช่ ใช่ครับ ก็คันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบLED Projector Bi Beam นะครับ
โอ้โหไฟหน้านี้ออกแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมด้วย
ใช่ครับดู โฉบเฉี่ยวครับดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับจะมีไฟ Daytime Running Light นะครับ5ดวงตรงนี้นะครับ
ใช่นี่แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะมันจะดูแบบอารมณ์แบบโฉบเฉี่ยวอารมณ์สปอร์ตด้วยกับสีดำของเขาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ และอีกอย่างคันนี้ก็จะเป็น TRD อย่างที่บอกครับชุดแต่งกันชนเขาเนี่ยจะ แตกต่างกับตัวธรรมดานะครับ
ใช่เพราะว่า
นี่ก็
ในส่วนของ TRD ตรงนี้นะคะเป็นชุดแต่งที่มาตั้งแต่ตอนผลิตเนาะไม่ได้มีการมาเสริม
ใช่ ใช่ครับ เป็นแท้ศูนย์เลยครับผม
ใช่อันนี้คือไว้วางใจได้เลยในส่วนของ
ใช่
TRD ตรงนี้นะคะ
ใช่ครับคันนี้ก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกเป็นแบบหลอดอยู่นะครับเพราะว่าเป็น 17 ครับปี
ว้าว
18 เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นหลอด LED แล้วนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ ในส่วนของกรอบคิ้วตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทรงสปอร์ตนะครับ มีโครเมียมตัดเข้ามานะครับ เพื่อความสวยงามเนาะ แล้วก็ตรงกันชนด้านล่างเนี่ยมันดูสปอร์ตนะน้องนุ่นนะ
ใช่มันเหมือนสเกิร์ตรอบคันเลยอารมณ์แบบสเกิร์ตเลยแบบมีการตกแต่งเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ
ใช่ครับตรงนี้นะครับ ใช่
TRD ของเขานะคะ
ครับ อ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันบ้าง
ในส่วนของล้อยางนะครับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นยางปี 2020 นะครับน้องนุ่น
โอ้โหอันนี้เป็นล้อแม็กขนาดเท่าไหร่ครับบางมะ
นี่นะครับ เป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับ เป็นแม็กแท้นะครับ TRD นะครับ เป็นแม็กสีดำด้านนะครับ ขนาด 20 นิ้วนะครับคนนี้นะครับ ก็จะได้ดิสเบรกนะครับคันนี้
ทั้ง4ล้อเลยไหมคะในส่วนของดิสเบรก
คันนี้จะได้เป็น 4 ล้อแล้วนะครับคุณลูกค้า
โอ้นี่นะคะให้ดูกันใกล้ๆเลยว่าดอกยางนะคะค่อนข้างลึกนะคะซึ่งการใช้งานของเขานะคะนุ่นจะบอกว่ามันน้อยมากๆเลยนะคะนี่อันนี้ได้ยางนะคะสัปดาห์ที่35ปี2019นั่นเองนี่ลูกค้าสามารถดูได้จากส่วนตรงนี้นะคะ
นี่นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ แล้วก็จะได้ในส่วนของคิ้วล้อนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็บันไดนะครับ เนื่องจากคันนี้เป็นรถสูงนะ เพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงรถนะครับ
ใช่เป็นรถสูง
ก็จะมีตัวบันไดมานะครับ
ก็คือจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะติดตั้งมาให้พร้อมตั้งแต่ตอนผลิตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ
ซึ่งในส่วนของสีของรถนะคะอันนี้คือจะเป็นสีเดิมตั้งแต่ตอนผลิตนะคะ
ใช่ครับ
ที่นี่นะคะไม่รับรถที่มีการกลับสีเปลี่ยนสีแต่อย่างใดนะคะคุณลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะคันนี้
ใช่ มั่นใจได้เลยนะครับซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ
ใช่
ได้รถเดิมรถสวยนะครับมือเดียวด้วยนะครับสภาพนางฟ้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ
สภาพนางฟ้าด้วยเนาะ น็อต และที่สำคัญน็อตไม่ขยับนะคะคุณลูกค้าไม่สบายใจสามารถนำช่างเข้ามาด้วยก็ได้นะคะยินดีให้บริการมากๆเลย
ใช่ ใช่ครับ ครับผมมาต่อนะครับในส่วนของด้านเปิดประตูของเขาครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ กุญแจของเขาก็จะเป็นแบบ smart keyless อย่างนี้นะครับ เพียงคุณลูกค้ามีกุญแจนี้นะครับ เก็บไว้ในกระเป๋านะครับ ก็สามารถเปิดเจ้าตัว Fortuner คันนี้เพียงกดแค่นี้นะครับ ก็สามารถเปิดได้เลย
อ๋อก็คือเราไม่ต้องกดที่รีโมทเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเพียงแค่มีระยะของเขาก็สามารถกดตรงนี้แล้วก็เปิดรถได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับ รอบตัวรถเลย
โอ้โห
ใช่คันนี้ก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่คือพร้อมใช้งานเนาะคันนี้
ใช่ครับ ความเข้มของเขาอยู่ประมาณ 40% นะครับ มีราวหลังคานะครับ นี่ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ
โอ้คือจะบอกว่าพร้อมใช้งานมากนะคะคันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะนุ่นอยากให้มาดูรถตัวจริงนะคะจะบอกว่าสวยกว่าในคลิปอย่างแน่นอนนะคะซึ่งในคลิปนุ่นว่าสวยเลยใช่ไหมมา
ครับผม ใช่ครับ
ลองมาขับมาจับจองเป็นเจ้าของหรือว่าอยากปรึกษาการออกรถไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ
ใช่ครับ อ่าฮะ
ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยเรามีแอดมินคอยให้บริการอยู่นะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ในส่วนด้านท้ายกันบ้าง
มาต่อกันที่ในส่วนของไฟด้านท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับไฟของเขาเนี่ยดีไซน์ออกแบบมาดูเข้ากับตัวรถนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วด้านหลังนะครับ เป็นสีโครเมียมมีโลโก้ Fortuner นะครับ ตอบรับกับไฟท้ายได้อย่างดีนะครับ หลอดไฟของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบหลอด LED นะครับน้องนุ่น นี่นะครับเพิ่มความปลอดภัยเวลาขับกลางคืนนะครับ
ใช่แล้ว มันจะสว่างกว่าปกติเนาะ
สว่างแล้วก็มองได้ในระยะไกลนะครับ ตรงนี้นะครับ
ใช่ ก็คือยิ่งปีใหม่ค่อนข้างใหม่ขึ้น เราก็ยิ่งเพิ่มความ
ใช่ครับ
safety มากยิ่งขึ้นใช่เพื่อแบบรักษาความปลอดภัยทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารร่วมถนนนั่นเองเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ก็จะมีในส่วนของเพจโลโก้ TRD นะครับ ติดไว้ครับตรงนี้
ใช่
แล้วก็ในส่วนของกันชนหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับของ TRD นะครับ
ใช่ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมนะคะให้ถึง2จุดนั่นเองสำหรับด้านท้ายนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คันนี้ก็จะได้ในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะครับ
นี่นะคะอันนี้คือติดมากับตัวรถนะคะซึ่งไม่ใช่เจ้าของเดิมมาติดเพิ่มนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ โลโก้ 2.8 นะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวขับ 2 นะครับ ถ้าเป็นขับ 4 Sigma 4 เนี่ย มันจะมีตัวโลโก้ Sigma 4 ติดอยู่ฝั่งขวานะครับ คุณลูกค้า แล้วก็มีสปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ
ติดตัวไล่ฝ้าให้พร้อมขนาดนี้
แล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็เสารับสัญญาณนะครับ แบบครีบฉลามนะครับ หรือว่าหูฉลามเขาเรียกนะครับ
อันนี้อยากเปิดดูข้างหลัง
อ่ะ
อันนี้เปิดจากข้างนอกได้เลยไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ มันจะเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ คุณลูกค้ากดตรงนี้นะครับ หรือว่าลูกค้ากดตรงนี้ก็มันเปิด auto นะครับ กดเดียวแล้วก็
อ๋ออันนี้คือด้านหลังนี้ควบคุมจะเป็นแบบระบบไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โหยิ่งนับวันนี้อำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นเลยเนาะ
ทุกอย่าง ใช่ครับผม นี่นะครับในส่วนของภายในของเจ้าตัว Fortuner 2.8 TRD คันนี้นะครับ ภายในของเขาเนี่ย โดยเฉพาะ TRD นะครับ สีภายในของเขาจะเป็นสีดำกับสีแดงเลือดหมูนะครับ
เป็นสีทูโทนนั่นเองเนาะ
อันนี้เป็น ใช่ครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับ ก็คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะนุ่นนะ
ใช่ ใครที่กำลังมองหาบอกเลย อยากให้มาดูรถตัวจริงนะคะคือแบบสภาพ
ใช่ครับ
100% นะคะนี้
ใช่ครับ 100%เลยสำหรับ
และที่สำคัญนี่เบาะแถว3พับขึ้นได้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ และนี่ก็ในส่วนของน็อตนะครับ
นี่
ไม่มีขยับเลยนะครับคุณลูกค้านี่
ใช่ อันนี้คือ น็อตนะคะ ไม่มีการขยับเป็นน็อตเดิมนะคะ สังเกตได้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับผม
ในส่วนของเราจะดูว่าเป็นน็อตเดิม
ก็ตรงนี้นะครับ ตรงหัวน็อตนะครับ สังเกตได้เลยว่าจะไม่มีรอยเงาเงานะครับ รอยผ่านการขันนะ
ใช
ถ้ามี่ขันมามันจะเงาเงาตรงนี้นะครับ ในส่วนของตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตนะครับตรงนี้ก็ยังเป็นกลมๆ
ใช่ทุกอย่างคือยังสมบูรณ์
เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อต
สมบูรณ์มากเลย
ตรงโช้คนะครับ ก็ยังไม่เคยแกะนะครับน็อต ยึดไฟท้ายก็เดิมๆไม่เคยแกะเลยครับน็อต
ใช่ทุกอย่างคือสภาพเดิมๆซึ่งบ่งบอกว่าด้านท้ายไม่มีการชนมาอย่างแน่นอนเนาะ
ใช่ครับ 100% เลยนะครับ นี่และอีกอย่างนะครับ คันนี้ TRD นะครับเขาเพิ่มตัวลำโพง sub bass นะครับ นี่นะครับอยู่ตรงกลางอยู่ด้านหลังนี้นะครับตัวธรรมดาจะไม่มีนะครับน้องนุ่นนี่ถ้าเป็น
ตรงกลางด้านหลังเลย
TRD นะครับก็จะมีตัวลำโพง sub แล้วก็จะมีตรงไฟตรงนี้นะครับ เวลากลางคืนนะครับ มันจะมองเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ TRD เลยนะครับ
อ๋อเป็น
ตรงนี้นะครับลงตรงพื้นนะครับ
อ๋อ อันนี้คือถ้าอยากรู้นะคะนุ่นอยากให้มาดูด้วยกับตาตัวเองนะคะว่าในส่วนของไฟที่อยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ
ใช่นะครับ
พอส่องลงมาแล้วมันจะเป็นตา TRD เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของระบบ safety ของ กระโปรงหลังนะครับหรือว่าประตูหลังนะครับ ก็จะมีระบบ safety ด้วยนะครับ คุณลูกค้ามันจะมีระบบกันหนีบนะครับ นี่นะครับ เวลาคุณลูกค้ากดนะครับ คุณลูกค้ายังไม่ออกนะครับ มันก็
จะหยุด
จะหยุดนะครับ พอเราจะเอาขึ้นปิดปกติเราก็กดทีเดียวก่อน มันก็จะขึ้นก่อนนะครับ
เอา
นี่นะครับแล้วก็
อันนี้ก็คือเพื่อความปลอดภัยนะคะสำหรับบ้านที่มีเด็กๆเนาะที่แบบเผื่อมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้ในส่วนของฝาโปร่งท้าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้ามีตัวอะไรมาขัดขวางระหว่างที่เปิดหรือปิดนะคะ อันนี้ก็คือจะหยุดการทำงานไว้แต่ตรงนั้นเลยเดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ
ใช่ครับผม ครับผม
ว่าออปชันคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ
โอเคครับผม ในส่วนของไลฟ์สดมีคุณลูกค้าถามปะ ในส่วนของ แผงประตูนะครับ ด้านหน้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ตรงนี้ก็จะมี เป็นสีโทน สีดำกับสีแดงเลือดหมูนะครับตรงนี้นะครับ
แล้วก็มีการตัดด้วยเมทัลลิกสีเทาด้วยใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ครับผม อันนี้ก็จะมี central lock นะครับ ปุ่มกดกระจกจะเป็น auto ฝั่งคน auto ทั้งหมดนะครับ ทั้ง 4 บานนะครับแล้วก็ด้านหน้านี้ก็จะมีระบบกันหนีบด้วยน้องนุ่น
โอ้
ตรงนี้นะครับเวลาเรากดลงนะครับ
ย อันนี้ก็คือค่อนข้างอำนวยความสะดวกแล้วเนาะ
เรากดขึ้นมันจะมีระบบกันหนีบใช่ ใช่ครับ แล้วก็
ระบบความปลอดภัยเขานี่ค่อนข้างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะยิ่งรถ
ใช่ครับผม
ปัจจุบันขึ้น ความปลอดภัยก็ยิ่งมีมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ใช่
คุณลูกค้า
ครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะ ไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำตัดสีเลือดหมูนะครับเดินด้ายกับสีแดงนะครับ
ใช่ เดินด้วยด้ายสีแดงด้วยอารมณ์เหมือนแบบรถสปอร์ตเลยนะคะ
ใช่ครับผม
สีดำตัดกับสีแดงเป็นสี two-tone แบบนี้หาค่อนข้างยากนะคะ
ใช่ครับ
ในส่วนของออปชันนี้เนาะ
ใช่ แล้วก็จะมีตรงมือจับขึ้นรถนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของเรือนไมล์นะครับ ขอสตาร์ทรถนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ
อ๋อมีการนี่ควบคุม
ใช่
ฟังก์ชันต่างๆจากพวงมาลัยได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมี Cruise Control นะครับ แล้วก็จะมี Paddle Shift นะครับ สามารถ change เกียร์ได้นะครับ
โอ้โห
นี่ขึ้นลง แล้วก็พวงมาลัยก็จะหุ้มด้วยกับหนังสีดำนะครับ เดินด้ายกับด้ายสีแดง มี Kevlar ติดเข้ามาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นเรือนไมล์แบบทรงสปอร์ตเลยนะครับ มีลาย Kevlar มีโลโก้ TRD นะครับ ตรงนี้นะครับ ไมล์ของรถคันนี้วิ่งอยู่ที่ 143,375 กิโลนะครับ รถปี 2017 น้องนุ่น
ใช่
ไมล์วิ่ง
อันนี้นะคะนุ่นบอกเลยว่าเป็นไมล์แท้ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจนะคะ
ใช่ครับ
สามารถนำแผ่นเพจไปตรวจสอบที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะคันนี้เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
ในส่วนของคอนโซลกลางเป็นยังไงบ้างคะบางมา
ครับ ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงของ JBL นะครับ คันนี้ นี่นะครับ เป็นแบบจอขนาด 8 นิ้วนะครับ
อันนี้เขาติดตั้งมากับตัวรถเลยไหมคะ
ใช่ครับ เดิมๆนะครับ เป็นแท้ๆโรงงานเลยนะครับ
โอ้โห อันนี้มันเป็นจอสัมผัสเนาะ
ใช่ครับ อันนี้จะมีเฉพาะของ TRD นะครับ
โอ้โหฟังก์ชันครบแบบนี้
นี่นะครับ
มีสิ่งอำนวยความสะดวกนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องแนะนำเป็นคันนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ มี Navi นะครับ มีบลูทูธนะครับ มี FM AM USB
อันนี้สามารถคือรับสายโทรศัพท์ได้เลย
รับสายศัพท์ใช่ครับ ผ่านตรงพวงมาลัยก็ได้นะครับ
โอ้โห
และเขาจะมีระบบ T-Connect หรือว่าเป็นแบบว่า เราไปต่างจังหวัดเนี้ยเราไม่รู้จักทางเนี่ยเราสามารถโทรไปหา call center อันนี้เป็นระบบปฏิบัติการของ Toyota โดยเฉพาะเลย เขาจะเรียกว่า T-Connect นะครับ จะมีคู่มือให้คุณลูกค้าดูนะครับ
จะบอกว่าแอร์เย็นมากเลยค่ะคุณลูกค้าโอ้โหเหมือนรถป้ายแดงเลยนะ
แอร์เย็นมากครับ ใช่ครับผม
คือการใช้งานเขาค่อนข้างน้อยนะคะ จะบอกว่า
ใช่
เจ้าของคนเก่านี่รักษารถมากเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้
ใช่ครับผม
มีการแบบโอ้โหดูแลรักษาเป็นอย่างดีใช่
ใช่สะอาดมากเลยไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับคุณลูกค้า
เหมือนแค่แบบการใช้งานเขานี่แค่ใช้แล้วก็ทำความสะอาดค่อนข้างมากนะคะคันนี้เนาะ
ใช่ครับผม แล้วก็ในส่วนของแอร์น้องนุ่นแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้เลยนะ
โอ้โห
นี่นะครับ
นี่นะคะ ปรับเพิ่มความเย็นได้ตามใจชอบด้วยนะคะถ้าสมมุติแบบออโต้ไม่ทันใจเราสามารถปรับด้วยมือของเราได้เลยนะคะคันนี้เนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่สามารถปรับได้นี่นะครับ หรือว่าจะลงเท้านะครับ มันก็อยู่ตรงนี้หมดเลย หรือว่าจะด้านบนด้านหน้านะครับ
อ๋อด้านหน้าอ๋อ โอเค
ฝั่งนี้ก็จะเป็นปรับอุณหภูมิฝั่งนี้ก็จะเป็นปรับพัดลมนะครับ
ปรับอุณหภูมิใช่ไหม
ความแรงลมนะครับ
อันนี้เป็นช่องอะไรคะบางมา
power outlet นะครับ ก็สามารถเสียบที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ
โอ้โห
ตรงนี้ก็จะเป็น USB AUX นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ VSC นะครับ ระบบการหมุนตัวหรือว่าการถลายของตัวรถนะครับ
โอ้โห
ในส่วนของคอนโซลเกียร์นะครับ ตรงนี้สวยงามมากๆน้องนุ่นนะ
ใช่ แต่งด้วยลาย Kevlar สีดำ
ลาย Kevlar ดูสปอร์ตมากๆเลยนะฮะ
โอ้โห คือออปชันของ TRD นี้จะบอกว่าค่อนข้างครบครันนะคะมีแบบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
ใช่ครับผม
มากมายให้คุณลูกค้าได้เล่น
ใช่ ใช่ เพียงชุดแต่งก็เป็นแสนคุ้มคุ้มมากๆนะครับ
คุ้มนะใช่ ดีกว่าเราเอาแบบว่ารถปกติไปแต่งจะเสียค่อนข้างหลายบาท
ได้จ้ะ ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเราเลือกที่จะเอา TRD มีชุดแต่งครบขนาดนี้ และที่สำคัญ save เงินได้ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
นี่ และในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำได้ถึง 2ใบเลยนะคะในส่วน
วางแก้ว บอกได้เลยคันนี้นะครับ มีที่วางแก้วตรงด้านข้างด้วยน้องนุ่น
โอ้โห ด้านข้างประตู2ข้าง
นี่นะครับ ใช่ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะฮะตรงช่องแอร์นะครับ
นี่นะคะด้านล่างช่องแอร์อีกโอ้โห
ใช่ ในส่วนของคอนโซลกลาง คอนโซลด้านบนก็จะเป็นสีดำนะครับ มีลำโพงเพิ่มขึ้นมา 2 ตัวนะสำหรับ TRD นะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีลำโพงตรงนี้นะครับผม จะมีถึง6ใบเอง คันนี้จะมี 8 ใบนะครับ และคันนี้ก็จะมี Airbag ถึง 7 ใบนะครับก็จะอยู่ตรงที่พวงมาลัยนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็ใต้พวงมาลัยนะครับ ตรงสะโพกตรงนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ ตรงเสา A นะครับ แล้วก็เสา B ด้านหลังนะครับสองอย่างสองข้างนะครับ ตรงนี้บอกได้เลยคุ้มมากๆนะครับ คุณลูกค้าสนใจรีบติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับ ข้อมูลนะครับ ลูกค้าคันนี้ลูกค้าทำงานเงินเดือน 40,000 สามารถออกคนเดียวได้น้องนุ่น ผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับ
แล้วถ้านุ่นอยากแบบว่ามาตอนเช้าแล้วรับรถไปตอนบ่ายอย่างนี้ทำได้ไหมคะ
ได้ครับเพียงตรงนี้นะครับ ลูกค้ามีเอกสารครบนะครับ ก็พนักงานบริษัทสลิปเงินเดือนอย่างนี้นะฮะก็สามารถ
ออกได้ใช่ไหม
ออกได้นะครับ เป็นฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับคันนี้
โอ้โห
ในส่วนของด้านบนนะครับ ไฟในห้องโดยสารนะครับ ตรงนี้ก็จะ
เป็นไฟ LED ใช่ไหม
ไฟ LED หลอดสีขาวค่อนข้างสว่างนะครับ
ค่อนข้างสว่าง ตอนนี้นุ่นแบบเอะใจอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าสมมติซื้อรถมือสองแล้วแบบว่า
ครับผม
อยากรู้ว่าวิธีการดูรถยนต์มือสองเขาดูอย่างไรกันบ้าง ถ้าเราจะดูจากเครื่องยนต์อันนี้เราต้องสังเกตจากอะไรบ้าง อันนี้บางม้าพาไปดูได้ไหมคะ
อืม ได้ครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม
โอเค
อ่ะมาครับ
ค่ะ เดี๋ยวนุ่นนะคะก็จะพาคุณลูกค้านะคะไปดูเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ แล้วก็วิธีการเลือกซื้อนะคะรถยนต์มือสองนะคะว่าดูรถยังไงนะคะ ให้ได้รถที่ดีและมีคุณภาพนะคะ
ครับ
และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย
อ่ะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับของเจ้าตัว Fortuner 2.8 TRD Sportivo นะครับคันนี้นะครับก็เริ่มต้นเลยเป็นเครื่องความจุอยู่ที่ 2,800 ซีซีนะครับ
โอ้โห
177 แรงม้านะครับคุณลูกค้า
สุดยอดแรงมาก
นี่นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตรงนี้นะครับ ไม่มีติดแก๊สเข้ามานะครับอันนี้เป็นดีเซลล้วนๆเลยนะครับสภาพตัวเครื่องนะครับคุณลูกค้าดูได้เลยนะครับรอยน็อตต่างๆนะครับสำหรับ รถเดิมๆนะครับจะไม่มีรอยแกะนะครับจะมีรอยสีแต้มสีเดิมๆจากโรงงานนะครับและก็ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตแก้มอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าดูได้เลยถ้ารถเก็บสีมานะครับเขาจะไม่มีสีดำแบบอย่างนี้นะครับจะมีรอยเงาๆนะครับรอยผ่านการแกะนะครับ
ใช่คือรถคันนี้นะคะคือสภาพนะคะค่อนข้างสมบูรณ์นะคะทุกอย่างเน้นเดิมๆนะ
นี่นะครับ สมบูรณ์ครับผมรอย ใช่ครับในส่วนของน็อตแก้มน็อตคานหน้านะครับก็เดิมๆหมดนะครับ
ใช่ค่ะหน้าตรงๆแบบนี้เดิมๆ
ใช่ครับ
นะคะไม่ได้มีผ่านการชนมาแต่อย่างใดนะคะ
ใช่ครับมีรอยปั๊มนะครับตัวนี้จะปั๊มตัว L นะครับก็บอกว่าตัวนี้เป็นคานด้านซ้ายเนาะ
เป็นด้าน ใช่แล้ว
นี่นะครับแล้วก็จะมีฝั่งขวาก็จะมีปั๊มตัว
เป็นตัว R นั่นเอง
R นะครับนี่ นะครับ
อันนี้คือน้ำมันมีไหลเยอะไหมคะในส่วนของเครื่องยนต์
ไม่มีครับแห้งสนิทนะครับไม่มีรอยซึมรอยรั่วของน้ำมันเครื่องเลยนะครับนี่นะครับ น้ำยาหล่อเย็นก็ยังเป็นสีเดิมๆนะครับตรงนี้
ใช่คือคันนี้ใครได้ไปนะคะนุ่นจะบอกว่าประหยัดกว่าป้ายแดงค่อนข้างมากนะคะและที่สำคัญได้รถสภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะคะคันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้โห
นี่นะครับ
สภาพสมบูรณ์จริงๆนะคะคันนี้
สมบูรณ์มากๆนะครับสังเกตได้เลยนะครับเป็นแผ่นเพจครับก็จะเป็นปี 2017 แท้ๆนะครับเป็นเดือน กุมภาพันธ์นะครับนี่นะครับ
ใช่แล้วนี่ให้ดูกันตรงนี้เลย
นี่นะครับจะระบุ หมายเลขตัวเครื่องนะครับหมายเลขคัสซีนะครับก็จะระบุตรงนี้เลยนะครับผลิตเดือนไหนนะครับ
ใช่ สามารถนำแผ่นตรงนี้นะคะไปตรวจเช็คที่ศูนย์บริการได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมครับและอีกอย่างก็ฝากระโปรงนะครับนี่นะครับเกตได้เลยเราจิกนะครับจะมีรอยเล็บนะครับอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆแท้ๆโรงงานนะครับมีรอย
ใช่
เม็ดอาร์ตรอยซีลต่างๆเดิมๆนะครับ
ใช่อันนี้คือสามารถใช้เล็บจิกลงไปคือแปลว่าสภาพยังดีอยู่ใช้งานได้เป็นปกติเนาะ
ใช่นะครับ ใช่นะครับ นี่นะครับก็ยังมีตราปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะครับผมบอกว่าอันนี้เป็นฝากระโปรงแท้นะครับ
ใช่แล้ว เดิมๆที่มาตั้งแต่ตอนผลิตเลยนะคะคันนี้
เดิมๆโรงงานนะครับ ใช่ครับผม
เดี๋ยวถ้าอย่างนี้นุ่นเงินเดือน 20,000 นี่สามารถซื้อได้ไหมคะ
เงินเดือน 20,000 สามารถซื้อได้นะครับน้องนุ่น
แต่ว่าต้องใช้คนกู้ร่วมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับหรือว่าเป็น
โอ้โห
พ่อแม่ นะครับ ตรงนี้หรือว่าแฟนก็สามารถกู้ได้นะครับ
ใช่ ใช่ก็คือ
รวมรายได้นะครับ
สำหรับลูกค้านะคะที่มีรายได้ไม่เป็น2เท่านะคะสามารถหาคนกู้ร่วมนะคะหรือว่าอยากได้รถจริงๆนะคะสามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะเพื่อให้คำปรึกษานะคะหรือว่าแนะนำแนวทางในการออกรถนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
สามารถดันได้ทุกเคสนะคะเพียงแค่คุณลูกค้านะคะให้ความร่วมมือนะคะ
ใช่ครับ ครับผมเพียงแค่ลูกค้าเดินเข้ามากับร้านเพชรยนต์ของเรานะครับ
เนาะ ง่ายๆใช่
ชอบคันไหนนะครับ เดินเลือกได้เลยนะครับ
ชี้ได้เลยเดี๋ยวเรานะคะจะปรึกษามีบริการไฟแนนซ์นะคะรับรองมากกว่า10ไฟแนนซ์นั่นเอง
ใช่ครับ และอีกอย่างก็สามารถฝากเซ็นได้
ใช่
ทั่วประเทศหรือว่า
ตอนนี้นะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะคะ
ใช่สามจังหวัดชายแดนใต้ด้วยนะครับ
ใช่ อยู่ภาคใต้ก็ออกได้ภาคเหนือสุดก็ออกได้นะคะตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม คันนี้นะครับก็ภาษีพรบนะครับ ทางบริษัทของเราต่อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องพวก maintenance ต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ
ใช่ใช้ไปได้อีกยาวๆเลยนะคะคันนี้
ใช่ครับผม
โอ้โห
ก็
วันนี้นะคะก็เราสองคนก็พาดูรอบๆตัวรถกันแล้วเนาะ
ใช่นะครับ
แต่ว่าลูกค้านะคะสนใจรถคันไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ให้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราสองคนก็จะพาไปดูเนาะ
ครับผม ก็อันนี้
เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่อง
ของเพชรยนต์และเพชรยนต์ยูสคาร์ด้วยนะคะ
เพชรยนต์ ใช่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมมะนะครับ แล้วก็
และนุ่นนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ